ปิโสอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัท ติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกงากาลิโกเงหิปัสสิโกโงปนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยงิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกงากาลิโกเงหิปัสสิโกโงปนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยอินทิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกงากาลิโกเงหิปัสสิโกโง ปนายโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยอินทิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกงากาลิโกเงหิปัสสิโกโงปนายโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยอินทิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกงากาลิโกเงหิปัสสิโกโงปนายโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยอิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิงัตสะปุริสปุกกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆงาอุเนยโยปาอุเนยโยทักขิเนยโยงัญจลิกรณีโยอนุตตรังผลยักเกตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโต โกงูจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อานิงัตตปุริสปุกกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยงัญจลิกรณีโยอนุตตรังปุญญักเกตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิงัตตาปุริสปุกกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยงัญจลิกรณีโยอนุตตรังปุญญักเกตังโลกัสสติ อธิตาเลยไปตั้ง ตั้งตรงไหนก็ได้ ตั้งแต่ตูดโคนไม้ตรงนั้นก็ได้อธิษฐาน อ่าตรงนั้น